สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่ 13 กันยายน 2567 พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรครับฝากประชาสัมพันธ์แต่เนี่ยมีมาเลยสดนำไลฟ์สดใน Facebook แฟนเพจเดินดูวัวงามนะ Facebook แฟนเพจเดินดูวัวงามเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะมาชมบรรยากาศสดๆกันทางไลฟ์สดใน Facebook ครับแจ้งมาอยู่ในมินหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับเอาหนุ่ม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 กลางๆนะครับสูง140เนี่ยนะครับ ติดมูลามานะครับ มูลาพี่น้องครับ ลูกพันธุ์พระเปิดราคาแล้วไปไหนนะครับ
20,000ครับ
20,000พี่น้องครับราคาห้องไว้20,000พี่น้องครับ อ่ะนะครับมูลาขายใหญ่ในอนาคตพอพันธุ์พี่น้องครับ สายเนื้อสาย 20,000 <laughs> ในห่างเวียดนามมาให้หมื่นหาย่างหนีเลยครับ โอ้เนี่ยราคาช่วงนี้ราคาควายเนื้ออยากอ่อนนะครับ แต่ว่าสะดือใหญ่เนี่ยมูลาสะดือใหญ่เนี่ย สีใหญ่ไปไหนนะสะดือดี
ไว้ได้ปีเดียว
หัวจะได้ปีเดียวนะโอ้ยโค้งสร้างนะ ใหญ่คักใหญ่เนี่ยนะ อ่ะราคาเปิด20,000ต่อได้ลดได้คือเก่านะครับ
รถได้น้อยนึงครับรถไม่ได้หลายครับ
นะครับลดได้น้อยนึงอยู่นะครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
083 873 5648
0838735648เป็นนะครับอ่ะมูล่าลูกครึ่งนะครับ สายไฮบริดนะครับส่วงแคบดีนะครับถ่ายก็ใช้ได้นะครับไข่สองหน่วยไข่ใหญ่นะครับสะดือใหญ่ใหญ่ไปหนาอยู่โครงสร้างดีนะครับอายุปีใน1 ปีอยู่สั่นนะครับ สูง140เหรอนะครับ ประมาณ140นะครับ ขอแข้งขอขาใหญ่นะมันเหลี่ยมดีนะครับ แม่ลูกลูกผู้นี่สูง137 140นะครับถามมันกันนะมันเพิ่นสิไปส่งมัน จำ แต่เพิ่นบ่ไปส่งดอก ถามนี่เพิ่นบ่ไปส่งนะครับ รถใหญ่เขา รถใหญ่เขานะครับ รถใหญ่เขา ครับ มีควายแขะผมนะควายเตี้ย แม่ สูงสูงโค้มสูงสูง โค้มอยากจะบาทนะครับโค้มนี่40,000นะสันนะครับ แม่สูงสูงใหญ่ๆ แม่ลูกลูกผูเนาะแต่ว่าเหลี่ยมถ่ายสวยจัง แม่เพิ่น เชื่องการดีนะครับเชื่องการดีเหลี่ยมถ่ายใหญ่นะครับถ่ายสวยหางได้ใส่ได้อยู่ประมาณ 90% นะครับ เอาสวงใส่ได้อยู่40,000% แม่ลูกลูกตัวผู้ เป็นควายหนาใหญ่ถ่ายแคบนะครับควายหนาใหญ่ถ่ายแคบนะครับ แต่ว่าสวงใส่ได้อยู่นะครับหลังได้นะครับแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงนะครับขาดน้ำเลี้ยงควายจ่อยๆจังหน่อยนะครับ ควายจ่อยนิดนึงนะครับ ขาดน้ำเลี้ยงน้อยนึงนะครับ40,000เลย ครับ แต่ว่าในห้างเวียดนามซื้อเร็วเด้อนะครับซื้อเร็วอยู่แอดมินมากับ ซื้อไปเกือบ10กว่าตัวแล้วนะครับมื้อนี้เอารถ10ล้อมาคันหนึ่งนะครับ น่าจะขนงัวไปนำนะครับน่าจะขนงัวไปนำนะครับ 40,000นั่นก็หลังใหญ่ๆดิ หลังใหญ่อยู่นะครับหลังใหญ่ครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
099
099 610 4710นะแม่ลูกลูกตัวผู้เด้อนะครับลูกประมาณบ่เกิน3ดอกพี่น้อง2-3ตัวนะครับเพราะว่าเขา หัวตะไดกันนะครับ หัวตะไดกันหน่อยหนึ่งนะครับ มื้อนี้ ครับ ไปเบิ่ง เดี๋ยวมีภาพไปเบิ่ง ไอ้ห่างต่อราคาเนื้อ47ไปนะ47ไปนะแม่นบ่ ที่ คือสิรันนัมเบอร์สูงเพิ่น ในห้างซื้อ คือสิรันนัมเบอร์ คักเลย โอ้ตัวที่4เนาะ ตัวที่4แม่นบ่ เป็น ซื้อดีแท้นะครับ ตัวที่5อ๋อ ครับ ครับได้ขายดีในห้างซื้อนะ ตัวที่4คอก ลอลึ คอกลอลึนี่นะครับ ตัวที่4ตัวที่5นะขายเป็นโคมนะซื้อ ได้ขายออกหลายอยู่นะครับมันนี่ ต่อราคาให้ราคากันอยู่ท่านนี่ เป็นให้ราคากันหลายเป็นเดือน ครับใส่นี่
ลูกตัวใหญ่หรอ ก็ธรรมดา
เตี้ยๆสูง120
อ่านไงตัวกล้วยมันอ่านไม่สิ้นบ่ได้อ่านลูกน้อยลูกเกิดอ่านสิ้นรถ ขนมันยาวตัดออกว่า
ควายเตี้ยควายอ้วน ครับ
ตัวนี้แห้งนะ
ครับ 14,000 นั่นแบบนั้น14,000เนาะ ควายถูกๆครับควายเตี้ยนะครับสูง120นะครับ สูงประมาณ120นะครับเป็นควายเตี้ยนะครับ ควายเตี้ยควายเตี้ย โอ้ไปกวนกันแล้วนะครับ
ตัวนี้มันแห้งนักดีแล้วสด บ่ปานแม่มันดอก มันบ่ปานแม่มัน
มาขอกเดียวกัน
บ่ปานนั่นดอกเพราะมันดักดีอยู่
โอ้มาขอกเดียวกัน
คนนี้ก็ได้ดอก
แม่นี่กับลูกสาวด้วยขอกเดียวกัน
เอาไหม
ที่ไปจับไปกันอีก
คือคนห่าง
คนดี
นี่แหละคนดีนี่แหละตัวมันสดนี่แหละตัวมันสด
เพิ่นให้ราคากันอยู่ เพิ่นสิเอาตัวใหญ่ตัว ครับ
เข้าใจวันบ่
ต่อราคากันอยู่นะครับ เพิ่นต่อราคากันอยู่
20,000 กว่า แม่ลูก
แม่ลูกโคม 20,000
24,000
24,000ให้ราคากันอยู่ ครับ 24,000แม่ลูกอยู่ตัวแม่น แต่ว่าใหญ่เพิ่นน่ะเพิ่นกำลังต่อกันอยู่พี่น้องหมื่นกว่าบาทนะครับ ไซส์120นะครับเป็นควายเตี้ยแต่ว่าอ้วนนะ ควายเตี้ยนะครับแต่ว่า กล้ามเนื้อบ่ค่อยเต็มปานใดนะครับแต่ว่าลูกอ้วนนะครับลูกอ้วนเต็มอยู่24ซั่นนะไซส์น้อยๆนะครับ มาทำผลในห่างซื้อแล้วนะ คอก H ตัวที่10นะครับ ซื้อแล้วนะซื้อแล้วนะครับทางผลซื้อแล้วนะครับ
อันนี้ก็สิเตรียมหลาย
ประมาณ30ตัวนะครับ ขายออกมื้อนี้นะครับ ประมาณการนะครับ ส่วนควายนะครับ เพราะว่าในห่างมาประมาณ4คอกนะครับ มาประมาณ4เจ้านะครับ ควายก็มีใส่หมื่นกว่าบาทนะครับ ประมาณหมื่นสองหมื่นนะครับ โคมแบบนั้น โคมแบบนั้นก็20,000น้อยๆนะครับ หลอด3นะใส่นี่นะครับ โคมแม่ลูกแบบนี้ก็20,000น้อยๆนะครับ20,000น้อยๆนะครับช่วงนี้นะครับ แบบนี้นะพี่น้องครับสูงประมาณ120 125นะครับ สูง125ต่ำกว่า130ลงมานะครับประมาณแม่ลูกนะครับ2ตัวนะครับ20,000นะครับ ราคาประมาณนี้นะพี่น้อง20,000กลางๆนะครับ20,000กลางๆนะครับใส่เมื่อกี้เนี่ยรุ่นนั้นกับประมาณหลอดหมื่นครับ8บักนั้นนะ รุ่นนั้นนะหมื่นหมื่น ครับหมื่นหมื่นขวมอยู่นะครับ หมื่นขวมอยู่นะครับ ตัวผู้สูง125กับ ได้หมื่นอยู่นะครับหมื่นขวมนะครับ ได้หมื่นอยู่นะครับ นั่นใส่นั่นกับ หมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นกลางๆครับ ใส่นั่นหมื่นกลางๆครับ แต่เก่าได้25,000เลยนะครับตอนนี้เหลือหมื่นน้อยๆนะครับใส่นั่นนะครับ ไซส์130นะครับ บอกผู130นะครับไซส์นี่นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณหมื่นกลางๆนะครับ มันคือให้กันคักนะ ครับ ในห้างไทยก็ยังให้กัน นะครับ 20,000อยู่นะครับใส่นี่นะครับ ในห้างไทยให้ส่วน20,000อยู่เวียดนามซื้อ15,000 16,000นะครับ ครับ ครับในห้างไทยให้กัน20,000อยู่ ครับ ก็ราคาส่วนกลางประมาณนี้นะพี่น้องครับมื้อนี้กับพ่อสังเขปนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกดวงตา ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณท่านที่มาชมย้อนหลังนำนะครับอ่ะนะครับประชาสัมพันธ์อีกรอบนึงครับแอดมินหยุดจันทร์อังคารพุธนะ